สวัสดีครับ พบกับผมกับช่องรอยไถพัฒนานะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมไม่ได้มาสอนนะครับ ผมเหมือนเดิมนะครับ แต่ผมมาแนะนำนะครับผม การ setup server ของเรานะครับด้วย ExpressJS นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเราขั้นตอนที่ 1 เราสร้างโฟลเดอร์สำหรับเก็บงานของเราก่อนเลยนะครับ ผมตั้งชื่อว่า server นะครับผม ผมเข้ามาข้างในโฟลเดอร์ server เนาะ ผมจะมาคลิกที่ address bar ด้านบนเนี่ยแล้วผมพิมพ์ cmd นะครับเพื่อเปิด command ที่ root ที่ path นี้ขึ้นมานะครับผม นี่ผมสรุปเป็นขั้นตอนง่ายๆนะครับผม ทั้งหมด 3คำสั่งนี้นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ npm หลังจากเราติดตั้ง npm เรียบร้อยแล้วนะครับผมลบ y นะครับผมลบ y ก็คือเป็นค่า default เราจะไม่กำหนดอะไรมากนะครับ นี่เราได้ไฟล์ package json มาแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมเปิด VS Code ที่หน้านี้ก่อนนะครับ code เป็นวรรคจุดนะครับผม เห็นไหมครับเรามี package JSON มาแล้ว ก็จะเป็นค่าต่างๆของโปรเจกต์เรานะครับผม ทีนี้เดี๋ยวผมจะติดตั้งตัวโมดูลอะไรที่จำเป็นสำหรับโปรเจกต์นี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะตอนเขียนผมจะอธิบายไปทีละตัวเนาะว่ามันใช้งานอะไรอย่างไรครับ ผม Copy เลย เดี๋ยวโค้ดเนี่ยผมจะแปะไว้ด้านล่างนะครับเนาะ วางเลยนะครับปึ๊บ ระหว่างรอนะครับ ผมก็จะอธิบายคร่าวๆแล้วกันนะครับผม อย่างเช่นตัวพวก body พวกนี้ body parser นี่เป็นเอาไว้เป็น middleware ชนิดหนึ่งนะครับ เอาไว้ ตรวจสอบค่าที่เราที่ request มานะครับผม Mongoose เอาไว้ connect database MongoDB นะครับ CORS นะครับ พวก CORS origin พวกนี้ครับ เป็น middleware นะครับ Morgan นะครับ เอาไว้เช็ค log เช็ค log เวลามี request เข้ามานะครับผม พวก Express GWT เนี่ย เดี๋ยวตัวนี้เอาออกดีกว่านะครับสำหรับโปรเจกต์นี้เราไม่ใช้เนาะ โอเค พวกนี้นะครับจะเป็นเอาไว้ทำเกี่ยวกับ login นะครับผม พวก JSON Web Token นะครับ Nodemon นะครับ อันนี้สำคัญมากเลยนะครับ ถ้าใครเคยใช้ Node เพียวๆเนี่ย จะเห็นว่าเวลาเราเขียนโค้ด เวลาเราเปลี่ยนแปลงครั้งหนึ่งเนี่ย มันจะต้อง restart server ใหม่ ซึ่งตัว Nodemon เนี่ยจะเข้ามาช่วยในตรงนี้นะครับทำให้เราไม่ต้อง restart ใหม่ มันจะ auto ให้เราเวลาเราเซฟนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นค่า config นะครับ .env เนี่ยนะครับ ตอนนี้ มาแล้ว งานเรามาแล้ว นี่เห็นไหมฮะ เราจะได้โฟลเดอร์ node module มานะครับผม กับไฟล์พวกแพ็กเกจพวกนี้ เห็นไหมครับ ไฟล์ package JSON เรามาแล้ว มี dependency ดังนี้นะครับ ที่เราติดตั้งไปนั่นแหละนะครับผม รันได้หรือยัง ยังนะครับผม เดี๋ยวเรามาเขียนไฟล์ server กันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะ สร้าง สร้างไฟล์ขึ้นมา 1 ไฟล์นะครับ เปิด VS Code ของเรามานะ เดี๋ยวเรามาลุยไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ผมจะทำไปช้าๆนะครับ เดี๋ยวเราพิมพ์ไปพร้อมๆกันนะครับผม new file ขึ้นมาใหม่นะครับ ผมตั้งชื่อว่า server.js นะครับผม และแน่นอนนะครับ server เราให้เรา require ขึ้นมา express เข้ามา โอเค เป็นการเรียกใช้เนาะ จะเป็นการเรียกใช้ ตัวแปรนี้นะครับ จากโมดูลนี้นี่เป็นต้นนะครับ ต่อเลยนะครับเนาะ ต่อไปจะเป็น Mongoose เราจะเอาไว้เกี่ยวกับ Connect Database นะครับ โอเค เรา ทำงานที่ตัวไฟล์ server เนาะเอ้ยไฟล์ server.js นะครับเนาะ เพื่อให้เห็นชัดๆอย่างนี้แล้วกันนะครับ ทีนี้ ก็ติดตั้งพวก Morgan เดี๋ยวผมจะขออนุญาตก๊อปเลยแล้วกันนะครับ ถ้าใครใช้ VS Code เหมือนผมเนี่ยนะครับ ผมกด Shift Alternate แล้วก็กดเลื่อนลง ลูกศรเลื่อนลงล่างปึ๊บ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 มันก็จะ copy บรรทัดนั้นให้เรา ง่ายไหมฮะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนตรงนี้ก่อน Mongoose แล้วก็อะไร Morgan เปลี่ยนตรงนี้แล้วก็มาเปลี่ยนตรงนี้ด้วยนะครับผม ต่อไปจะเป็น body โอเค อะไรอีก คอนะครับผม คอ อะไรอีก ต่อไปจะเป็นตัว env เนาะ จะเรียกใช้อย่างนี้นะครับผม อันนี้บรรทัดนี้เราไม่ได้ใช้นะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาลุยในส่วนของ server แล้วกันนะครับผม สามารถเขียนตามผมไปก่อนเนาะเดี๋ยวพอผม run เนี่ยเดี๋ยวเห็นผลลัพธ์เนี่ยจะรู้ว่าอ๋ออันนี้มันทำงานอย่างนี้อะไรเงี้ยอย่างนี้เป็นต้นนะครับ App Express นะครับ ตรงนี้เอาไว้ connect DB นะครับ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาเขียนนะครับเนาะเรา ข้ามไปก่อน ในส่วนของ middleware ก่อนนะครับ middleware ที่ผมอธิบายคร่าวๆก็คือ 3 ตัวนี้นะครับผม เวลาจะใช้งานนะครับ ก็จะเป็น app use Dev ดูแบบ dev แล้วกัน ถ้าท่านใดสงสัยนะครับ เกี่ยวกับพวก middleware พวกนี้สามารถค้นหาใน Google ได้เลยนะครับ มันจะอธิบายได้ละเอียด จริงๆมันมีหลายหลายเยอะกว่านี้นะ แต่เดี๋ยวเขียนตามผมไปเดี๋ยวจะรู้ว่า middleware มันทำงานอย่างไรนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะพาเขียนพวกเช็คล็อกอินพวกอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ ซึ่งก็จะต้องมายุ่งเกี่ยวตัว middleware นี่แหละนะครับ 2 MB นะครับ นี่คอ run ได้หรือยัง ยังนะครับ อีกนิดนึง อีกนิดนึงนะครับผม ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ port นะครับ ที่เราจะใช้ run ไฟล์ของเรานะครับ เดี๋ยวมาที่โฟลเดอร์โปรเจกต์เราเนาะเราให้เราสร้างไฟล์ขึ้นมา 1 ไฟล์เป็น ผมคลิก new file นะครับเนาะแล้วก็ .env เป็นไฟล์ที่เก็บพวกค่า config พวก environment ต่างๆของโปรเจกต์เรานะครับ เช่นพวก path พวก port ที่ใช้ run server อย่างเงี้ยนะครับ เวลาเรา deploy ขึ้น server หรือว่าจะไปรันเครื่องไหนเนี่ย เราก็มาแก้แค่ตรงนี้นะครับ พวก path พวกอะไรที่เราในโปรเจกต์เราเรียกใช้งานเนี่ยนะครับผม ผมก็จะตั้งง่ายๆเลย port นะครับผมเท่ากับ 8,000 อย่างนี้นะครับ ผมจะให้โปรเจกต์ผมรันที่พอร์ต 8,000 นะครับ วิธีดึงข้อมูลจากนี้ไปใช้งานนะครับ ก็ไม่ยากนะครับผมแต่ผมเรียกให้ดูเนาะใกล้แล้วใกล้ได้รันแล้วโปรเจกต์เราวิธีใช้งานนะครับผม port นะครับ เท่ากับ เราจะไปดึง port จากไฟล์ .env เนาะเราจะใช้คำสั่งนี้ process env จุด ตรงนี้ก็ตามจุดตามด้วยชื่อที่เราตั้งตรงนี้นะครับผม port port นะครับผม ถ้าไม่ว่างหรือพอร์ต 5,000 อย่างนี้เป็นต้นนะครับผมใกล้ได้รันแล้ว อีกนิดนึงอีกบรรทัดเดียว อีกบรรทัดเดียวนะครับผม app จุด listen ตรงนี้นะครับ port นะครับ ตามด้วยฟังก์ชันเราจะให้มันคอนโซลให้มันแสดง console log ออกมา เป็นอะไรดี server is running on port เราก็เอาตัวแปร port มาวางต่อ ให้มัน console log ให้เรารู้นะครับผม นี่เนาะท่านใดที่อาจจะพิมพ์ตามไม่ทันนะครับเนาะ เห็นไหมได้ละ นะครับผม run ได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวผมลอง run ก่อนนะมี error หรือเปล่านะครับผม วิธี run นะครับเรายังไม่ได้ set nodemon นะครับเดี๋ยวลอง run แบบปกติก่อนนะครับก็จะเป็น node server นะครับผม มาว่ะมาว่ะนี่ไง server is running on port 8000 ก็คือข้อความนี้นะครับ ตอนนี้ server เรา run ได้ละ run ได้ละบนพอร์ต 8000 นะครับผม แต่ทีนี้ เดี๋ยวเราลอง ให้มัน route สักหนึ่ง path แล้วกันนะครับผม ลองให้มัน route ผมเขียนตรงนี้เลยนะครับ แต่เดี๋ยว EP ถัดไปเนี่ยผมจะพาแยก route นะครับให้มันอ่าน auto เพราะว่าผมโค้ดผมชอบให้มัน clean clean หน่อยให้มันแยกไฟล์กันแต่ละไฟล์ก็เก็บ route เก็บโฟลเดอร์นี้อะไรอย่างนี้เป็นต้นเดี๋ยวจะเห็นภาพเนาะเดี๋ยวเราลอง ตรงนี้เราเห็นแค่มัน command เนี่ยเราอาจจะ ยังดูภาพไม่ออกนะครับ มาลุยกันต่อ วิธีใช้ route นะครับก็ไม่ยากนะครับ get อะไรสมมติ get API แล้วกันนะครับ ตรงนี้ผมจะเขียนเป็น arrow function นะครับเนาะ request response เป็น arrow แล้วก็ฟังก์ชันของมัน ให้มันแสดง ข้อความแล้วกัน let send hello world basic สุดแล้วครับผม เราเซฟตอนนี้ nodemon เรายังไม่ได้ run นะเราจะต้อง restart service เราเอง เดี๋ยวแก้เลยแล้วกันนะครับแก้ให้มันให้ nodemon ทำงานนะครับ มาที่ไฟล์ package json นะครับผมปึ๊บ ตรง start ตรงนี้เห็นไหมฮะตรงสคริปต์นี่เห็นไหมครับ เดี๋ยวให้เราขึ้นบรรทัดใหม่ ลูกน้ำเนาะแล้วก็เป็นคำสั่ง start ให้มันทำคำสั่งอะไรให้มันทำงาน ผมก็จะให้มัน ใช้คำสั่ง nodemon แล้วก็ไฟล์ server ทีนี้ผมก็พิมพ์ตรงนี้เป็น npm start npm start มันก็จะรันคำสั่งนี้นะครับผม ใช่หรือเปล่าเดี๋ยวผมลองก่อนนะ ปึ๊บ nodemon เราทำงานแล้วนี่เห็นไหม เวลาเราแก้ไขไฟล์ของเราเนี่ย แก้ไขปุ๊บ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 สมมติเราแก้ไขเนาะเรากด Ctrl Save Ctrl S ปึ๊บ นิ่งเลยนิ่งเลย เดี๋ยว ขอลองอีกทีนะ เห็นไหมเวลาเรา save ปุ๊บ server เรามันจะ restart เองอัตโนมัติ เดี๋ยวผมกด save นะ โอเค ประมาณนี้นะครับ การใช้ nodemon ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาเรียก path นี้ดูนะครับ ตอนนี้ server เรามัน run port on port 8,000 แล้ว เราเปิดเบราว์เซอร์ของเราขึ้นมา แล้วลองมา get path นี้ดูนะครับ 8,000 เนาะ localhost 8,000 /api นะมันก็จะแสดงข้อความ hello world ออกมานะฮะ ง่ายๆนะครับผม ต่อไปเดี๋ยวเรามา connect database กันบ้างดีกว่านะครับผม ตรงนี้เนาะที่ยังว่างไว้เนี่ยนะครับผม วิธี connect database นี่ผมเปิด Mongoose ไปแล้ว อันนี้จะเป็น path default เวลาเราติดตั้งตัว Mongo นะครับผม ถึงตรงนี้นะครับ ด้านหลังนี่คือชื่อ database นะครับ จะเอาไว้ตรงไหน เอาไว้ในไฟล์ .env นี้นะครับผม ผมก็จะอันนี้มาใหม่นะครับว่าเป็น database เท่ากับข้างในเป็นข้อความเนาะ ผมก็วางข้อความนี้ลงไปเลยนะครับ ก็คือ MongoDB นะครับ อยู่ที่ localhost port default ของมันนะครับ ตามด้วยชื่อ database นะครับผม ยังไม่มีก็ได้นะ ผมจะใส่เป็น db รอยไถอย่างนี้ก็ได้นะครับ ใส่เครื่องหมายคำพูดให้เรียบร้อยนะครับ ผมก็ใส่เป็น single quote วิธี connect ตัว database นะครับ ง่ายมากเลยนะครับผม connect ตรงนี้เนาะ เนี่ย Mongoose เนี่ยมันจะมีตัวอย่างให้เราอยู่แล้ว <laughs> อันนี้เรา con mongoose require mongoose ตรงนี้ก็คือคำสั่งนี้เราใส่มาเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็คือ mongoose connect นี่นะครับผม จริงๆก๊อปมาเลยก็ได้นะ แต่เดี๋ยวพิมพ์ใหม่เลยเนาะ ตรงนี้นะครับผมเราก็ mongoose เลยนะครับ กูจุด connect connect อะไรนะครับผม path เราเอาไปไว้ใน env แล้วเนาะเราก็เรียก path มันขึ้นมาจำได้ไหมฮะ ถ้าจำไม่ได้เดี๋ยวเราลองไปดูตรง port นี่ port เราเรียกแบบนี้นะครับ process.env process.env ตามด้วยชื่อที่เราตั้งนะครับสำหรับตัว database เราตั้งชื่อว่า database นี่นะครับ ผมกดก๊อปคำนี้มาเลยเนาะปาบเรียบร้อยพารามิเตอร์ตัวแรกนะครับ อันที่ 2 ก็คือพวก option ทั้งหลายแหละนะครับผมอยู่ในปีกกาเนาะพวก option ก็จะมีนี่เลยนะครับ ที่ส่วนใหญ่นะครับผม เดี๋ยวเอาตามที่ผมใช้ ก็จะมี use new เป็น true นะครับผม use create index นะครับ true นะครับผม use find and modify นะครับ true นะครับผม connect เสร็จหรือยังเนี่ย ได้หรือยังเนี่ย เราต้องเช็คสักหน่อยนะครับผม ถ้ามัน connect ได้นะครับ ก็ให้มาเข้าอันนี้ then นะครับ ข้างในก็เขียนเป็นฟังก์ชันให้มันแสดง console log ออกมานะครับผม คือบางทีถ้าผมอธิบายไปเนี่ย สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะ ผมเขียนเป็น arrow function นะครับ ให้มัน console log ออกมา ว่า db connected นะครับผม แต่ถ้ามัน error นะครับผม แคปมันไว้ error นะครับผม เป็น arrow function เหมือนเดิมนะครับ ก็ console log ออกมา db connect error แล้วกันนะครับ ให้มัน print error ออกมาตามด้วยตัวแปรนี้ เดี๋ยวผมจะลองเซฟดูเนาะ connect ได้หรือเปล่านะครับ Db connect เรียบร้อย server running db connect เรียบร้อยนะครับผม ไหนลองรันดิ hello world ได้ไหมเนี่ย error ป่ะเนี่ย ลองกันนะ ส่วน middleware เนาะที่ผมค้างไว้นะครับสำหรับ Morgan เนี่ยก็คือ ตอนนี้เหมือนจะมี error แล้วนะ นิ่งๆนะ ดูนิ่งๆนะ เดี๋ยวผมขอรัน server ใหม่หนึ่งรอบเพื่อความชัวร์ นี่สำหรับตัว Morgan ก็คือการแสดง log เวลามี request มานี้ตรงนี้นะครับผม ใช่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมจะลองปิดตัว Morgan ดูเนาะ middleware นี่นะครับ เวลามีคน get มามันก็จะแสดงใช่ไหมครับ แต่พอเราปิดไปแล้ว เดี๋ยวผมจะลองเซฟ ลอง get ดู นิ่งเปี้ย นิ่งแล้ว นิ่งเปี้ยนะครับผม ค้างพร้อมนะครับผม เดี๋ยวผมจะเปิด Morgan เนาะมาแล้วนะครับ พอผมเปิด Morgan ปุ๊บ ผมลอง refresh นะที่หน้าเว็บเพจ มันก็จะมีแสดง log นะครับผม เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับของ middleware ตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะได้เจอกันอีกตอนเขียนเช็ค login นะครับผม พวก middleware เนี่ยนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ ผมจะแยกไฟล์ route นี่เนาะบางทีมันมีบางโปรเจกต์เนี่ยเราเยอะมากนะครับ เราต้องการเขียน endpoint เพื่อ connect กับตัว client เนี่ยเยอะมากเลยนะครับสำหรับ EP นี้ก็จะ ขอจบเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราต่อ EP หน้านะครับผมเดี๋ยวคลิปจะยาวไปเนาะถ้าคลิปนี้มัน ผม ไวไปนะครับ ผมพูดไวไปแนะนำไวไปก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะครับผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับ คลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับทุกๆท่านนะครับ ที่จะหันมาใช้ตัว ExpressJS ในการรันเป็น Backend นะครับผมฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ